ไรเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้โคดโชคดีเลยครับทุกท่านให้ตัวของท่านรีบเช็คดวนปีพศ2 5 6 8จะเป็นปีที่ชาวราศีนี้มีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่คุณจะได้รับการยอมรับในด้านการทำงานโดยเฉพาะในด้านความเป็นผู้นำหรือการจัดการโปรเจกต์ใหญ่ งานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์หรือการเจรจาจะประสบความสำเร็จปีพศ2568เป็นปีแห่งโอกาสความก้าวหน้าและความมั่นคงในชีวิตทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีหากคุณมีการวางแผนและใช้พลังในตัวเองให้เต็มที่อย่าลืมดูแลสุขภาพ และความสัมพันธ์กับคนในรอบข้างด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จในปีนี้และให้ตัวของท่านนั้นระวังการทำงานหนักเกินไปจนละเลยสุขภาพและการเงินของท่านในปีนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยเฉพาะจากรายได้ประจำ และผลตอบแทนจากการลงทุนและการเงินของท่านในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยเฉพาะจากรายได้ประจำและผลตอบแทนจากการลงทุนในระยะยาวอาจมีโชคเล็กๆน้อยๆในช่วงกลางปีถึงปลายปีเช่นการได้รับของขวัญหรือโบนัสนั่นเองครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ห้ามให้ตัวของท่านนั้นเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดเพราะว่าในคลิปนี้เป็นคำทำนายจากโคราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทำนายถ่ายทักเตือนออกมาตรงกันว่าชาวราศีกันความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังคลืบคลานเข้ามาหา ดวงของชาวราศีกันในเดือนนี้เกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จากเงินมากถึง200ล้านบาทนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปดวงของชาวราศีกันนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากโหลาศาส์ดังจากทั่วโลกได้ทักเตือนมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ชาวราศีกันดวงทางด้านการงานของท่านนั้นดวงทางด้านการเงินของท่านนั้นดวงทางด้านโชคลาภของท่านนั้นและดวงทางด้านความรักของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักพุ่งขึ้นแรงมากดีกันไปหมดทุกอย่างดีขึ้นแบบก้าวก็โดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่างดีแบบล้างเอาไว้ไม่หยุดฉุดเอาไว้ไม่อยู่จะเปลี่ยนจากดวงร้ายให้กลับกลายเป็นดวงดีจะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มีให,นนให้ตัวของท่านนั้นนดกกลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อนจะลังไสมาหาตัวของท่านดังที่ตัวของท่านนั้นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ท่านที่เกิดในราศีกันสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคาะเข็นหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับชับก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชวครั้งยิ่งใหญ่จะล้นทับ ชีวิตถึงข่าวรู้ไวจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีกันบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความลํำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนทีท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสําหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นอันขาด ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดวันเกิดมาเพื่อส่งกระแสะบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลละโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีกันนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลางไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้นเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษาจะมีโชคจะมีลาบก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยัง้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชาบแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมตัวเปิดกระเป๋าราับโชคกันได้เลยครับชาวลัคนาราศีกันทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังให้ตัวของท่านนั้นทําพิธีการสําราล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านโดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คําว่าสาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขออนุภาพแห่งคุณพระพุทธขออนุภาพแห่งคุณพระธรรมขออนุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถอดอ้มสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนทีได้ ไปสร้างบุญกูศลสนช่างแต่กรรมดีช่างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือกเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ไลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย,ลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิน้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไข่นิพพานังปัจจโยโหโตูสาธุด้วยเถิดนชาวลัคนาลาศีกันทุกท่านครับตามตำราโหราศาสตร์ ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีกันเอาไว้ว่าตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไปเพราะว่าปีนี้ลาหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ตัวของชาวราศีกันนั้นได้พบแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดดวงชะตาของชาวราศีกัน นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีดวงชีวิตของท่านนั้นจะพลิกผานจากดวงชะตาที่เคยหลายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะทำให้ตัวของท่านนั้นได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้วจากเมื่อโกนตัวของท่านนั้น อาจจะมีขัดข้องในเรื่องเงินเงินทองทองบางแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของท่านนั้นจะดียิง่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทำให้ตัวของท่านนั้นนาเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้แถมยังแนะนำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ทรัพย์สินก้อนใหญ่มหาศาลได้อีกด้วยดวงชะตาของชาวราศีกัน นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกำรรลกรกรำไรหรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างและดวงของชาวราศีกันในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตัวของท่านจะมีบุคคลที่มีอำนาจบุคคลที่มีบารมีมากมาช่วยอุปถธรรมในทุกด้านคนที่เกิดในราศีกันดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโพคชับนั่นก็เป็ีเนพวาวาดวงดาวได้เคลื่อนย้ายลาหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จพอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจดวงชะตาของชาวราศีกันที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหนสองสามสี่ห้าตัวรวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่าชาวราศีกันนั้นจะได้แดงควมปามปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านใดที่เกิดในราศีกันเกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าใครที่เกิดในราศีกันเป็นคนที่เหล่าเทวดาและถวยเทพทั้งหลายคอยปกปักรักษาตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนแต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้นตัวของท่านอาจจะลำบากอยู่บ้างแต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเมื่ออายุข้ามบินจะพศไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ล่างไหลเข้ามาหาตัวของท่านไม่ว่าจะทำอะไรยตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถรัรมภ์ค้ำชูท่านที่เกิดในราศีกันบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกยากลำบากอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้ช่างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมดจึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกยากลำบากอยู่แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะว่าคนที่เกิดในราศีกันเป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิดเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากแล้วดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์จึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อํำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเปิดดวงโหูลาสาทันเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ําแล้วและได้เห็นว่าได้ผลทันตาห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไปจากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่คืนก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงลายจะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังผมพร้อมกันเลยครับเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอข้ามาพ่อเมดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่านอย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยชื้ออาหารดีๆหรือว่ามันมาดูแลท่านบางวิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นจเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะราบลื่นกันไปหมดทุกอย่างทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงเมปปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นลำรวยขึ้นทันตาเห็นได้คลิ้นรับวิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศินห้าหรือสินแปดให้ตัวของท่านนั้นทำได้ข้อใดข้อหนึ่งไม่ศินห้าก็ศินแปดไม่ศินแปดก็สินห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอยาให้ขาด การแก้กรรมในข้อนี้จะทําให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเราเทวดาเป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้นที่สาคือให้ตัวของท่านนั้นมันในการให้ทานไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทําในข้อนี้ได้ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขายทําอะไรก็จเจริญรุ่งเรืองเงินนั้นจะไหลน้องทองนั้นจะไหลมาหาตัวของท่านแบบไม่หยุดไม่หยอดเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สคือให้ตัวของท่านนั้น มันในการนั่งสมาธิภาวนาอย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาทียิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสนเงินจะไหลน้องทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปลกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภยัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อทีหาคือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทําให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนาจะเป็นที่เคารพของเราเทวดามารพรมและหมู่สัตว์ทั้งหลาย บโลูกใบนี้และทั่วสากลละลูกชาวลาศีกันทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในห้ข้อนี้ได้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมากแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าขค่ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยหลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นได้กลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดดวงของชาวลัคนาราศีกันก่อนจะสิ้นปีนี้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขอไวยพนให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนหนก็ขอให้มีแต่ความสุขสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนหนก็ขอให้ล่างไหลมาเทมาเทวดาทุกชั้นฟ้า จงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมู่มานไม่ว่าจะอยู่นรกคุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถินอมสาธุอมสาธุอมสาธุ